สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักค่ะของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเคนะ มา มาดูกันจ้ะว่า ราศีพิจิก ในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกัน Four of Swords นะคะ สี่ดาบ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า The Empress Nine of Swords เก้าดาบค่ะ Ace of Wands ค่ะ แปดไม้เท้า สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ดูแล้วเหมือนกับว่า ตัวคุณมีการนิ่งรออะไรสักอย่างนึงนะ คุณดูนิ่งๆนะ หรือว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ของคุณกับเขา มันมีความ เอ่อ ไม่ไปไหนสักทีอ่ะ มัน มันดูยื้อยืออยู่แล้ว ไอ้สาวว่ามันน่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบอะไรยังไงในความสัมพันธ์นี้ดี จะตกลงอะไรไม่ตกลงยังไง จะสานความสัมพันธ์กับกูไหมหรือไม่เอา กูจะได้เป็น The Empress ของมึงหรือเปล่า อะไรว่าไป แล้วความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันมีแต่ความเครียด มีแต่ความคิดมาก คือคุณอยากได้รับอะไรสักอย่างหนึ่งจากคนคนนี้ที่แบบว่า คุณอยากเห็นการที่เขาจะ take action หรือทำอะไรบางอย่างที่แสดงออกมาว่าเขาต้องการคุณ ว่าเขาอยากที่จะมีการทักคุณหรือสื่อสารกับคุณ หรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้คุณได้กลายเป็น The Empress ของเขาไอ้สาวว่าคุณเฝ้ารออยู่นะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ แต่คุณดูนิ่งเพื่อที่จะแบบอยากให้เขาแสดงอะไรบางอย่าง ให้ให้ได้เห็นว่าเขาต้องการคุณนะ แล้วก็ทักทายคุณมา สื่อสารกับคุณมา แต่คุณน่ะ บอกเลยนะ การที่คุณนิ่งรอเป็นการนิ่งรอที่แบบว่า โคตรแบบความดันขึ้นเลยโคตรแบบงง โคตรแบบกูก็ไม่รู้ว่ากูจะต้องยังไงกับมึง แต่แบบกูก็ไม่รู้จะจะจะ brief มึงยังไงแล้วแต่แบบสิ่งที่กูต้องการคือ The Empress แล้วมึงก็ต้องมีการแสดงออกให้กูได้เห็นด้วย แต่ถ้ามึงยังแสดงออกไม่เห็นคือแบบ กูไม่รู้จะยังไงแล้วอะแต่มึงให้กูไปหามึงขนาดนั้น หรือเขาเรียกอะไรอะเข้าหาขนาดนั้นนายสาวคุณก็ไม่ทำคุณก็เลยจะนิ่ง แต่แบบเป็นการนิ่งที่เป็นความเครียด ในช่วงที่ผ่านมา เดี๋ยวดูนะคะว่าอ่า แล้วคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอาหารในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง Page of Cups ค่ะเด็กถือถ้วย Page of Pentacles ค่ะเด็กถือเหรียญ The Moon My God คุณเก้าดาบเขาก็เก้าดาบนะ Nine of Swords เก้าดาบ อืม Ten of Cups นะคะสิบถ้วย คืออารมณ์ของเขานะ ถามว่าเขาอยากจะมีการแบบ พูดคุยหรือแบบว่า ขอโอกาส หรืออยากจะขอ ขอความเห็นใจจากคุณหรือขอความรักจากคุณไหมเขาอยากนะแต่ไอ้สาวว่าเขาเองก็มีความแบบ ดูไม่ค่อยแน่ใจอะในในความรู้สึกของตัวเองบางทีก่อนอันเนี้ยคนคนนี้อาจจะทำตัวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะมีความแบบไว้ใจหรือเชื่อใจอะไรได้เลยอะทั้งๆที่แบบว่า ไอ้สาวว่าตัวเขาเองก็แบบ รู้นะว่าความต้องการที่คุณต้องการนั่นคือสิบถ้วยคือการที่แบบจะมีคอมมิชเมนต์กันหรือแบบเออลงสถานะว่าตัวเองเราทั้งสองคนคบกันนะรู้สึกดีต่อกันแล้วก็มีใจให้กันนะแต่แบบเอาจริงๆคนคนเนี้ย มันมีความไม่แน่ใจอ่ะมันมีความคลุมเครือมันมีความแบบไม่มั่นใจกับสิ่งที่จะทำลงไป ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถเป็นสิบถ้วยให้กับตัวคุณได้ดีหรือเปล่าด้วยมันเลยเกิด ในเรื่องของความที่คิดมากความเครียดเหมือนกัน ไอ้สาวว่าสิ่งที่คุณต้องการมันอาจจะ อ่าเกินความสามารถที่เขาจะให้ได้นะตอนนี้แต่ถามว่ายังอยากคุยหรือแบบเฮ้ยหยิบยื่นหรือมีโอกาสที่อยากจะขอโอกาสไหมอยาก แต่มันเป็นโอกาสแบบน่ารักน่ารักอ่ะ <laughs> มันจะเป็นความรักที่ขอโทษแบบน่ารักน่ารักหยิบยื่นโอกาสให้แบบน่ารักน่ารักแต่ตัวคุณเป็นอย่าง The Empress คุณตั้งแล้วคุณคาดหวังแล้วว่าตัวคุณจะต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่แบบ ให้เด็กพวกนี้มายื่นถ้วยแล้วแบบคุณจะโอเคอะไรแบบเนี้ยคุณต้องการอะไรที่มัน ชัดเจน ลึกซึ้งกว่านี้ ตรงไปตรงมากว่านี้ สิบถ้วยค่ะคุณไม่ได้ต้องการแค่ถ้วยเดียวและถ้วยเล็กด้วยไม่ต้องการ อืมเขาดูนะคะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกอะค่ะในช่วงพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรมา อืม Ten of Swords ค่ะสิบดาบ The Death อืม Hangman Two of Wands นะคะสองไม้เท้า Three of Swords สามดาบ มันดูยืดเยื้อนะไอ้สาวว่าถึงแม้ว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนสิ่งที่คุณรอคอยมันเป็นการรอคอยที่แบบว่ามันเหมือนมันมีคำตอบแล้วนะว่ามันต้องเจ็บอะว่ามันต้องเสียใจว่ามันแบบต้องผิดหวังหรือก่อนหน้านี้คนคนเนี้ยณตอนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วด้วยก็ได้นะแต่เหมือนคุณรู้สึกว่าตัวคุณอยากที่จะให้เขาแสดงศักยภาพหรือแสดง take action อะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะแบบเป็นคนของเขาให้ได้อะไรเงี้ยแต่แบบ การที่จบไปในแบบที่สิบดาบขนาดเนี้ยเจ็บปวดมากเลยนะบางทีอะ มันเป็นความเจ็บปวดที่ มันเหมือนมันก็ยังรอคอยแต่มันก็เป็นการรอคอยที่แบบไม่ได้ดั่งใจ คุณกับเขาอ่ะ มันเป็นการจบที่แม่งยังรอการเริ่มต้นอยู่อ่ะแต่รู้ว่าว่าจบไหมจบแล้ว เสียใจนะไอ้แต่ว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนอ่ะคุณจะยังแบบ เป็นอารมณ์ของคนที่ยังมีบาดแผลและยังคงรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวกับสิ่งสิ่งนี้อยู่ แล้วไอ้สาวว่านะ มันเหมือนแบบ <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนรอคอยให้แบบว่า เจ็บอะแต่มันแบบมันเหมือนจบไม่เคลียร์ไหมมันเป็นการเจ็บที่แบบว่าแค่นี้ก็เจ็บแล้วทั้งๆที่มันก็ก็จบแต่มันจบแบบเหมือนจบไม่สุดว่ะแล้วก็แบบมันมีการแบบยืดยืดเยื้อๆรอที่จะแบบว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้ดั่งใจที่ต้องการ อ๋อเหมือนเป็นอารมณ์ของคนที่แบบว่า จบกันก่อนอะแต่แบบเป็นการจบที่ไม่ค่อยเคลียร์แต่แบบสิ่งที่คุณต้องการคือถ้ามึงจะมาหรือถ้ามึงจะมีความสัมพันธ์กับกูอะ มึงต้อง มีคอมมิชเมนต์กับกูเพียงเท่านั้น ทำอะไรตามความต้องการของคุณเท่านั้นซึ่งไอสารู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการเป็นสิ่งที่ ทั่วไปก็ต้องการค่ะทุกคนต้องการความรักที่ดีทุกคนต้องการความรักที่มันจริงจัง ชัดตรงไปตรงมาแต่บางทีคนคนเนี้ย ประสิทธิภาพที่เขาจะมีให้คุณมันอาจจะไม่มากพอก็ได้ แล้วมันก็เลยมันเหมือนยืดยืดเยื้อๆทั้งที่คุณก็รอแบบเฮ้ยมึงสักทีดิให้มันเต็มเต็มอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ไม่น่าได้ดั่งใจว่ะ ไอ้สาวมีความสามดาบบางทีสิ่งที่คุณรอคอยจากเขามันเป็นอะไรที่แบบว่ามันต้องยืดเยื้อเลยคนคนนี้ยังต้องคิดอะไรอยู่แล้วมันยังไม่สามารถให้ความชัดเจนคุณได้แล้วมันก็เป็นสามดาบ ไม่ได้ดั่งใจ คุณต้องการอะไรคุณจะไม่ได้อย่างนั้นอะอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาดูนะคะ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะในช่วง เดือนพฤศจิกายนหกสี่สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา Knight of Wands นะคะอัศวินถือไม้เท้า อ่า Five of Cups ค่ะห้าถ้วย Ten of Pentacles สิบเหรียญ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญแล้วก็ Ace of Wands ค่ะหนึ่งไม้เท้า ให้สาวว่านะ ความต้องการแม่งไม่ตรงกันจริงๆคือ คือคนคนนี้อยากเริ่มต้นกับคุณนะเขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณมากเลยในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะ คือมันเป็นคนที่แบบว่าอยากที่จะสานความสัมพันธ์หรืออยากที่มีการ take action กับคุณนะเริ่มต้นอะไรกับคุณนะคือเขารู้นะว่าคุณเป็นคนที่มีค่าแต่แบบคุณดูระดับเลเวลนะ ความเป็นอัศวินกับความเป็น queen คือมันต่างกันมากไอ้เรื่องของเลเวลความรู้สึกหรือสถานะความชัดเจนที่ต้องการนะ ให้เรา ตึก ถึงแม้ว่าจะต้องการความเป็นสิบเหรียญนะคือแบบชัดเจนอะเฮ้ยเราคบกันสถานะที่มันชัดเจนจริงๆอะ คุณจะได้รับการเริ่มต้นที่แบบว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการจริงๆแล้วไอ้จ๋าว่านะ ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้คนคนนี้ก็ยังเป็นอย่างเงี้ย บางทีอาจจะมีการ up level ขึ้นมาหน่อยนึงแต่ไม่ถึงขั้น king สักทีไม่ถึงขั้น queen สักทีไม่รู้เป็นไรคือก่อนหน้านี้อาจจะมีความเป็นเด็กอะ <laughs> เลเวลความรักเหมือนเด็กๆแล้วแต่อารมณ์หรือแบบชอบการสานความสัมพันธ์ในแบบที่ไม่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยแต่แบบเอ้ยพอคุณแบบไม่โอเคด้วยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบไม่มีอนาคตหรือแบบว่ามึงไม่มึงไม่คิดจะจริงจังอะไรเลยเหรอหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีการปรับขึ้นมาแต่มันขึ้นมาอีกแค่จึ่งนึงอะขึ้นมาเป็นอัศวิน มันก็ไม่เทียบเท่าคุณสักที ระดับความรู้สึกระดับความสัมพันธ์แม่งก็ไม่เทียบเท่าคุณสักที ไอ้สาพูดเกรี้ยวกราดไปหรือเปล่านะแต่แบบ อืม แค่แบบว่าเอออยากให้เข้าใจนิดนึงคือ มันจะมีความไม่ได้ดั่งใจแล้วเขาคนนี้จะทำให้คุณเสียความรู้สึกหรือเสียใจอยู่อย่างนั้น เป็นการเริ่มต้นที่แบบว่า <laughs> เริ่มต้นแบบเนี้ย ซึ่งคุณมาระดับควีนแล้วคุณต้องการความชัดเจน ไอ้นี่ให้ไม่ได้ห้าห้าถ้วยเลยคือ มันจะรู้สึกผิดหวังอะ ต่อให้เขาเข้ามาหาคุณหรือมามีการพูดคุยกับคุณแล้วคุณมีการพูดคุยกลับกับเขา เขาอยากเริ่มต้นคุณนะแต่เป็นการเริ่มต้นที่แบบว่าคุณจะรู้สึกผิดหวังอะว่าแบบ <laughs> มึงยังให้กูได้แค่นี้จริงๆอะ สิ่งที่กูรอมึงมาเนี่ยมึงรู้ไหมที่ผ่านมากูเจ็บขนาดเนี้ย แล้วกูเฝ้ารอมึงมาตั้งนานแล้วเนี่ย มึงให้กูได้แค่นี้จริงๆเหรอ กูไม่ได้หวังอะไรเยอะเลยนะแต่คนคนนี้แม่งให้น้อยอะ ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกนะมาดูกัน Nine of Cups นะคะอัศวินถือถ้วย Nine of Pentacles นะคะเก้าเหรียญ King of Pentacles ค่ะราชาถือเหรียญ True Love ค่ะ Destiny No Commitment Move Forward My God Solitude แล้วก็ Relax อ๋อขอโทษค่ะ Relaxation โอเค การกระทำของเขานะ มันค่อนข้างที่จะนิ่งหรือคนคนนี้เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกไม่ค่อยแสดงออกอะไรในเรื่องความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ดูนิ่งเกินไปบางทีคุณกับเขาก่อนหน้านี้คุยกันอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนคุณ เหมือนคุณแสดงออกอยู่ฝ่ายเดียวหรือว่าการกระทำต่างๆเป็นอะไรที่เหมือนคุณต้องต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วคนคนนี้เลือกที่จะนิ่งอ่ะ ดูเหมือนจะคิดเยอะนะดูเหมือนจะเป็นคนแบบดูจริงจังหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แบบให้สาวว่านะความสัมพันธ์คุณกับเขาก่อนอันนี้มันดูไม่มีสถานะเอาซะเลยอะ ทั้งๆที่เหมือนจะมีนะแต่มันก็ไม่มี จนบางทีอ่ะไอ้สาว่าสิ่งที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือว่าการที่คุณกลับมาเป็นคนโสดหรือบางทีสิ่งที่คุณต้องเหงาอ่ะอยู่กับคนเดียวเหงาๆแบบเออไม่มีใครไม่ได้มีคนคนเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ destiny หรือสิ่งที่พรหมลิขิตโชคชะตาจัดการอะไรมาให้คุณแล้วแหละว่าคุณจะต้อง เหงาจากคนคนนี้ เพราะว่าอะไรคนคนนี้ไม่ได้มีศักยภาพมากพอที่จะทำให้คุณมีความสุขในรูปแบบของคู่รัก คุณจะเป็นการที่คุณโสดหรือการที่คุณไม่มีเขาอ่ะ มันยังดู happy สักกว่า คือแบบ ความเหงาจากการที่คุณเป็นโสดกับความเหงาที่คุณคุยกับคนคนนี้โดยไม่มีสถานะอันไหนโอเคกว่า แบบนี้โอเคกว่านะ ไพ่เราอยากให้คุณ relax นิดนึงอยากให้คุณผ่อนคลายในเรื่องของความรักคือถ้ามันจะไม่ได้ดังใจหรือถ้าคนคนนี้จะยังเงียบอยู่แล้วสิ่งที่เขากลับมาคุยกับคุณสิ่งที่เขาให้ได้คือการที่แบบว่าเออรู้สึกดีนะคุยด้วยแต่แม่งไม่มี commitment อีกอะ โสดดีกว่าไหมเพราะว่าอะไร ถ้าคุณเดินหน้าต่อคุณจะได้เจอกับความรักเนี่ยคนที่เขาจะมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณบางทีนะคนที่จะมาหาคุณในอีกคนถัดไปอะ เป็นรักแท้กับคุณด้วย คือบางทีการที่คุณต้องโสดเป็นสิ่งที่โชคชะตาจัดการมาให้คุณแล้วว่าเออกับไอเนี่ยไม่มีความสามารถมากพอที่จะเป็นคู่รักหรือเป็นรักที่ดีกับคุณได้ แต่มีคนที่กำลังจะมาหาคุณต่างหากที่เขาพร้อมที่จะมีรักแท้กับคุณน่ะ หืม ขอเพียงแค่คุณเดินหน้าต่อ ไม่ใช่เดินหน้าต่อกับคนนี้ด้วยดูแล้วเนี่ยเพราะว่ายังไงนะต่อให้เขากลับมาคนคนนี้จะไม่มี ไม่มีความสามารถที่จะ รวบตึงคุณหรือทำให้คุณแฮปปี้ได้ในความรักความสัมพันธ์ เฮ้ยทำไมเสียงอาริสามันดูจริงจังเนาะมันดูแบบอึกอักอึกอักห้าวหาญเหลือเกินไอ้เจ้าก็งงเหมือนกันคือ สู้ๆนะคะอยากคุณผ่อนคลายอย่าไปคิดมากอย่าไปเครียดมากนะคะ เพราะว่ารักครั้งหน้าจะเป็นคุณจะได้เจอกับรักแท้ที่เฮ้ยเขาจะหยิบยื่นความรักให้กับคุณจริงๆไม่ใช่นั่งเออเออหน้าตาเฉยแบบนี้แล้วไม่มีสถานะให้โอเคไหม อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะชาวราศีพิจิกมาดูนะคะว่าอ่าราศีอะไรดาวลัคนาอะไรท่าอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาดูกัน มาราศีเมษค่ะ ลีโอราศีสิงห์แล้วก็เนปจูนราศีมีน โอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย